ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะครับ ด้านหน้าของเรานี่คือเป็นต้นมะม่วงที่บ้านนะโอ้แบบเยอะมากดูออกดอกออกลูกแล้ว ตอนนั้นคือออกดอกแบบเต็มต้นออกปีนี้ออกดอกเยอะมากแต่ว่าลูกติดอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวมา <laughs> ดูลูกเล็กๆเห็นนะมันก็จะมีแบบว่าลูกนี่เป็นพวงเลย ถ้าลูกใหญ่นี่คือกินได้นานเลยนี่ ดูนี่ คือต้นแบบพวงเตี้ยมาก สามารถแบบเดินมาเด็ดกินได้เลยนะ ดูลูกนี้อุ้ยน้องน้องอยู่ให้โตนะ <laughs> ดูดิเต็มเลย นี่ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ตรงนี้ก็มีแบบโอ้เยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูฝั่งด้านนี้นี่เห็นนะ เนี่ยอยู่แบบว่าอยู่บนหลังคารถเลย <laughs> นี่มันมีแบบว่าลูกเล็ก ๆ แล้วข้างตรงนี้นี่อยู่บนหลังคารถเลย สามารถแบบว่าเดินมาหยิบกินได้เลยนะฮะ มีแบบเยอะแยะมากมายทุกคนมาดูด้านนี้มาดูด้านนี้ นี่ห้อยพื้นเลย นี่ดู <laughs> มะม่วงมะม่วง เยอะแยะแล้วคือทุกบ้านเนี่ยเขามีต้นมะม่วงอย่างน้อยคือบ้านหลังหลังละหนึ่งต้นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบมะม่วงกินกันอยู่แล้วเนาะถ้าจะมาขายมะม่วงต่างจังหวัดนี่ก็คือยากอยู่ เพราะว่าบ้านใครบ้านใครก็มีมะม่วงกันหมดนะดูนี่แบบอุ้ยดีมากเลยมะม่วง มะม่วงมะม่วงนี่มะม่วงบ้านเรานะทุกคน นี่หลังจากนอกจากว่ามะม่วงแล้วนะเราซื้อมาเพิ่ม อันนี้เป็นมะยงชิดนะครับสองต้น อันนี้ขนุนขนุนอันเนี้ยของบ้านพี่สาว เขาบอกว่าขนุนเนี้ยอร่อยมากแล้วก็พูแบบใหญ่อ่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มะยงชิด อันนี้อะไรนะเราซื้อมา <laughs> ลืม อะไรนะจำไม่ได้แล้วอะอันนี้ต้นใหญ่ อ๋อ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห มะม่วงหาวมะนาวโห แล้วก็มะยงชิด แล้วก็กุหลาบนี้ซื้อมาเดี๋ยวจะมาปลูกตอนค่ำๆนะฮะต้นละ80สองต้น150นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเราก็คือต้นนี้เลยโอ้สุดยอด นี่ เปรี้ยวปากแซ่บมากอุ้ยดูดิเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยอะดูขนาดแม่ตัดอันนี้ทิ้งอะดูดิตัดก้านทิ้งแบบตัดกิ่งทิ้งแล้วอะยังออกเนี่ยตรงนี้ก็ออก ตามต้นตามอะไรเงี้ยนะดูดิ <laughs> ออกแบบเต็มเลยอุ้ยลูกใหญ่ด้วยเนี่ยโปโป้เก็บกลับบ้านแน่พวกนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็แบบเยอะมากนอกจากว่ามีฝั่งนี้แล้วนะนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นี่นี่เต็มเลยนู่นนู่นข้างบนนู่นแน่นมาก เหมือนเห็บเลย <laughs> อยู่เหมือนเห็บเลยด้วยเนี่ยเกาะต้นตามต้นแบบโอ้โหเยอะเกิน แล้วคือเปรี้ยวปากเลยทีเดียวเชียว เนี่ยฝั่งนี้ <laughs> ดูเต็มเลย แล้วเขาก็แบบว่าออกตามต้นเนาะนี่คือแบบว่าร่วงเต็มเลย เพราะว่ามันเป็นผลไม้เปรี้ยวอะเนาะคนเฒ่าคนแก่ก็อาจจะไม่ได้ชอบเขาอาจจะชอบแบบผลไม้หวานกันนะนี่คือแบบว่าร่วงเต็มเลยร่วงเสร็จปุ๊บอ่ะมีงอกต้นหนึ่ง <laughs> งอกเองนะเนี่ยคือจริงๆอ่ะซื้อมาปลูก3ต้นนี่ต้น1ต้น2แล้วก็ต้น3แต่ว่าต้นที่3มาแม่ตัดทิ้ง เพราะว่ามันเยอะ พอตัดทิ้งปุ๊บน้องก็ไม่ยอมน้องก็โตเหมือนเดิม โตขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วเนี่ย นี่มีแบบที่บ้านก็มีมะม่วงนะฮะแล้วก็ตะลิงปิงแล้วก็ซื้อมะยงชิดมาเพิ่มมะยงชิดอาจจะปลูกตรงเนี้ยต้นหนึ่งแล้วก็ไปปลูกหลังบ้านอีกต้นหนึ่งนะฮะแล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโหก็จะปลูกเรียงๆกันแถวๆนี้แหละแถวๆข้างบ้านนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะได้กินคือเวลากลับบ้านมาก็จะได้มีมะม่วงกินมีตะลิงปิงนี่คือออกตลอดชีวิตอยู่แล้ว <laughs> ออกตลอดมาเมื่อไหร่ก็ได้กินคือสมมุติเราเก็บล็อตนี้ไปอ่ะอีกไม่กี่วันมันก็ออกล็อตใหม่ออกมาแบบเยอะเหมือนเดิมอย่างเงี้ยประมาณแบบอาทิตย์นึงก็เก็บกินเก็บกินได้เรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าใครไม่ค่อยกินของเปรี้ยวเนี่ยมีกินตลอดปีตลอดชาติ นี่คือ มะม่วงแต่ว่าต้นก็ไม่ได้ใหญ่มากโอ้ยแต่ว่านู่นมันอยู่ข้างบนเอาไว้กินสุกด้วยไว้กินดิบด้วยนะให้พี่สาวกินนะ ประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> พามาดูต้นตะลิงปิงเฉยๆอู้ยเยอะมาก นี่ มาเก็บตะลิงปิงกลับบ้านนะทุกคน <laughs> โอ้โห โอ้โห จะได้ไหมวันนี้จะเสร็จไหม เอาลูกเอามันต้องเอาเขียวๆงี้ปะ
ก็นี่ไง
ลูกเล็กๆโอ้โห ดูเหยียบมันแบบอันนี้หมดแล้วเนี่ย นี่ไงนี่ลูกเขียวๆ เอาลูกเขียวๆพอเพราะว่าไอ้ลูกที่มันแบบเหลืองๆเนี้ยมันจะเป็นน้ำ
มันนิ่มหมดแล้ว ต้องเอาอันที่ไม่นิ่ม
เอาลูกเล็กๆไป มันมีเยอะอยู่นั่นนี่ นี่เขียวๆ เป็นผลไม้ที่ออกดกเกิน อุ้ยแต่ลูกเนี้ยก็น่ากินเนาะดูดิ เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยอะ ดู
เอออันนี้นิ่มนะ
แต่คือมันต้องเด็ดแล้วก็กินเลยมันแบบเด็ดแบบ เอาไป มันก็ ไม่ดู ลูกใหญ่ๆ แซ่บ
เสียดายนะเอาไปแช่
ๆได้ปะ เหมือนมีคนบอกว่าเอาไปแช่อิ่มเอาไปดองอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ดองอันน่าจะได้
เนี่ยข้างล่างนี่ก็ที่ลูกใหญ่เนี่ยอันนี้ได้อยู่นะเนี่ย แต่ว่าแบบ นี่จริงๆแบบดึงออกไปนี่โอ้ลูกกิ่งนี่เลย
กิ่งเล็กกิ่งน้อย
<laughs> แล้วไม่มีใบนะแต่มาออกแบบเต็มเลยนะ นี่ต้นเดี๋ยวพอมันหมดรุ่นนี้เดี๋ยวมันก็จะออกรุ่นใหม่มาอีก แบบ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
หลังบ้านก็มีอีกเพียบเลยนะปลาหางนกยูง
ปางนกยุงอยู่นี่ประมาณแบบล้านชีวิตโอ้ดูติ่งดูอันนี้ดิ มันเหมือนมันมีเห็บอะเหมือนเห็บกำลังเกาะต้นอะไรอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
พูดซะไม่น่ากิน
<laughs> มันเหมือนเห็บเลยดูดิ โอ้ เดี๋ยวทุกคนเก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ยตายแล้ว มันเยอะเกิน
อยากจะรูดลงมาแต่ว่ามัน แก่เกิน
ดูดิ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นลูกใหญ่ๆทั้งนั้น แซ่บๆทั้งนั้นเดี๋ยวไปออกก่อน ดู นี่ ดู นู่น นู่นบนนู่น มีทุกซอกทุกมุม
คือถ้ามีกรุงเทพนี่ขายได้เลยนะ
เฮ้ยปลูกแบบแล้วก็เอาไปขายตั้งขายหน้าบ้านเนาะ เด็ดเด็ดแล้วก็ไปตั้งขายถุงละ10 บาท10 บาท10 บาทเนี้ย ขายได้เยอะนะเนี่ยเพราะว่ามันออกเรื่อยๆโอ้
สนุกอยู่ แค่ต้นแค่นี้เนาะลูกเยอะมาก
อืม
มันเหลียว มันเยอะ
ผลไม้อย่างอื่นบ่เหลือ
อืม
มันเกินห้อยยังไม่เห็น ปากคน
เออไปเลยลูกเนี่ยโอ้โห ลูกใหญ่
นี่
ย้อนลงต่ำๆเหมือนท้องลูกเกาล้นน่ะนะ
นี่กินได้หรอ
กินได้
ๆกินได้ กินได้หมดแต่มันเนื้ออาจจะไม่ได้เยอะมาก นี่ นี่ เต็มเลย นี่ นี่ก็มีนี่ก็มี
ได้เอาวัตถุ
นี่
คือแค่นี้ก็ เต็มต้นแล้วเนี่ย
ข้างบน
มันล่วงลงตั้งหลายเนี่ยนี่ รางวัลต้นนี้ก็มานำบ่แม่น
บัว
นี
บ่ได้ซื้อยากต้น่นั้น
แม่ปูอันนี้มะยงชิดที่เราซื้อมาเมื่อวาน
มันลึกไปหรือเปล่าแม่ คือเขาให้ปลูกเนี่ยให้มันถึงเหงาที่เขาตอนะ
เออ
ตรงเหงาที่เขาตอเนี่ยเพราะว่า ต้นมันจะได้อันนี้แข็งแรงขึ้นไปเนี่ย
เดี๋ยว
มันจะเป็นต้นไม้
ลองดูก่อนไงถ้านั่นก็ค่อยเอาดินถมเข้าไป
อันนี้มันเป็นต้นดั้งเดิม ต้น original มัน เดี๋ยวจะเหมือนไปปลูกต้น ยางนาอยู่วัดนั่นดิดินแตกออกเบิด
นี่ ปลูก
ท่าน
นี่
ตามน้ำถือบ่ได้มันสิเน่า
ปลูก มะยงชิด
กำลังจะบอกว่าถ่ายให้หน่อยอันงั้นถ่ายให้หน่อยเลย
ปลูกมะยงชิด
ส่งให้ด้วย
นี่
อันนี้ถ่ายได้ไหม
ยอด
ได้
ถ่ายแล้ว
อันนั้นวันนี้ต้นมะเขือเทศเนี่ย แซ่บๆอร่อยอร่อย
พี่ว่าพี่เห็นบ่เบี้ยหน่อยมันเต็มบักเบี้ยบ่รู้บ่อยากอยู่
มะเขือเทศเต็มเลยนะ
เอาไปปลูกไว้ในห้องบ่
กะเพราก็ม
อันนี้คันีลองเอาไม้ขึ้นมาได้เป็นหน่วยอักลากเลยเนี่ย แต่ว่าอะไรที่มีเวลาเฮ็ดใหม่ให้มัน
อืม อันนี้คือมะยงชิดที่ซื้อมาเมื่อวานปลูกไปแล้วต้นหน้าบ้านหนึ่งต้น
ไปโหลดบ่เป็น
แล้วข้างหลังบ้านอีกหนึ่งต้น เรารอกินมัน อีกปีหนึ่งได้กินละมั้ง
เขาต้องเอานี่ออกบ่ ออกแต่ว่ามันติดกับ ผ้ายาง เอาบ่ออกบ่ออกมันติดเว้ย คือบ่ถามเขาก่อน จากเขาบอกตัวบ่
ไม่เห็นนะ
เรียบร้อย อันนั้นต้นบอนเนี่ยแม่หรือทูนเนี่ย
โอ้ย เนี่ยเผือกเผือกเผือก
เผือก <laughs> ไม่ถูกไม่ถูกสักอัน
ไม่ถูกนะแต่มันก็คล้ายกัน
เผือกเผือก
อันนี้ต้นมะกรูดมะนาวมะกรูดมะนาวอย่าง
เป็นหาเอาแนว ปกไว้บ่ให้ตาดน้ำใส่ มันสิบ่ติดมันสิตาย มันชอบน้ำไง พอหรือยัง
นี่อันนี้เราปลูกไปแล้วนะฮะ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ปลูกอยู่หลังบ้าน นี่มันก็จะมีแบบ ของเล็กๆน้อยๆนะมีต้นกล้วยปลูกข้างกล้วยแล้วก็
แต่น้ำอันนี้ก็
เดี๋ยวรอ ต้นนี้จะเป็นต้นมะยงชิดนะครับปลูกอยู่ด้านหลังบ้านติดกับมะเขือเทศนี่มะเขือเทศนี้อร่อยมาก นี่ตอนนี้เรามีดอกไม้อันนี้คือดอกไม้ที่เราปลูกนะนี่หนึ่งต้นนี่หนึ่งต้นที่ซื้อมาเมื่อวานนะครับ สองต้น150 บาทนี่แล้วก็มีแบบอันนี้มะยงชิดก็คืออันนี้มันเป็นไม้แบบ ไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะเนาะก็เลยเอามาปลูกเล่นๆเดี๋ยวแม่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปหากุหลาบมาปลูกนี่เดี๋ยวจะตัดต้น ตะลิงปิงตัวนี้ออกต้นหนึ่งเพราะมันมีสองต้นเดี๋ยวตัดออกไปแล้วก็ปลูกดอกไม้นี่เดี๋ยวเราจะไล่ปลูกดอกไม้แถวนี้ อันนี้ให้มันโตก่อนเนี่ยพามาดูตะลิงปิงทุกคน ดู นี่ตะลิงปิง นี่ดูตะลิงปิงบ้านเรา <laughs> แล้วคือไม่มีใครกินไม่ค่อยมีคนกิน ดูมันเยอะมากนี่ ดูดิ